ตัวอยู่เสมอ
<laughs> คนใต้คนใต้คนใต้ก็สนุกขำๆนะครับผม มีแพ้มีชนะธรรมดา
ดีต้อนรับสู่ RoV
3 3 3 3 3 2 2นะครับผมลุย
ฝากดูบัฟฟ้าให้ที
โทษทีครับติดคือ
กฎเกณฑ์อยู่เหนือข้าถักทอไว้ได้
Dragon and Slayer have appeared.
ข้าเพิ่งเจอจุดจบกำลังเรียก
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. Double kill. An enemy has been defeated.
สุดยอดกล้วยทอด2ถุง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ครับ ฝาก กระแทกจอต่อเลยเนาะ เรียมน้องชาย
An enemy has been defeated.
Dragon has been defeated.
An enemy has been defeated.
<laughs>
ป้อมเลนมังกรของเราถูก
An enemy has been defeated.
โจมตี
เช็ครุ่นเช็ครุ่น
ช่วยด้วย
ขอบคุณครับคุณกฤษ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
You have defeated an enemy. Your team has destroyed a tower.
ป้อมเลนกลางของ เราถูกโจมตี
Legendary. Your team has destroyed a tower. Double kill.
ข้าเพิ่งจะเริ่มเท่านั้น <laughs> มาเริ่มการแสดงกันเถ
Ultimate.
ไปแล้ว
<laughs> เช็ครุ่นเช็ครุ่น
ตัวอยู่เสมอ เจ้าจ้า
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower. You have been defeated. Onslaught. Legendary. Double kill.
<laughs> คนใต้คนใต้คนใต้ ไม่ไปกับคนดูก็ผมไปกับคนดู คนใต้แน่เลยมากิวเดอร์
Legendary. Double kill. Shut down.
เช็ครุ่นหน่อยกิลเดอร์
Onslaught.
Nice assist.
คนใต้ครับมันพิมพ์ว่าค้านอ่ะค้านอ่ะคนใต้เขาจะพูดกัน ค้าน <laughs> คนใต้คนใต้เชื่อผมอ่ะ มาแต่เข้ามาแต่เข้ามาแต่ มาแต่เข้ามาแต่เข้ามาแต่ ผมล็อกอยู่นี่ <laughs> เข้ามาแต่ ล้อหลุดเมื่อไหร่แล้วล็อกแน่เข้ามาเลย
อย่าสร้าง An ally has been defeated. An ally has been defeated. Enemy double kill.
ไม่ใช่กล้วยน้องกงนี่เนอะ
You have been defeated. Legendary. Enemy double kill. Triple kill. Enemy triple kill. Quad kill. Destroyed a tower. Legendary. Victory.
ก็สนุกขำๆนะครับผม มีแพ้มีชนะธรรมดา